Men ursäkta mig รอปะเด้อ
มันมีมาตรงนี้ลองป้าแล้วก็ตกได้
อ๋อ อ่ะบอกจะบอกอะไร
โอเคไหม
จะฝากบอกถึงใคร
ยอ
บอกถึงใคร
วิดีโอเปล่า
ใช่
โอเค
ให้อะไร
เดี๋ยวเอาใหม่ Action ฮัลโหลสวัสดีครับทำไมอยู่ฮะเอ๊ะแล้วคลิกปุ๊บเอ๊ะเอ๊ะ โอเค Action ไปค่ะเพื่อใช่ค่ะแล้วก็เฟซบุ๊กนี่มาเล่นอันนี้
อืม รถ
รถ
บังคับ รถบังคับ
บังคับ
อืม ขณะรอ พ่อล้างรถให้แม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันทิ่มตาแม่นะเนี่ยน้องนัดไปไหนหรอ
อยู่ที่โซฟา อันนี้ทำไมมันเร็วเดี๋ยว
ขับไปให้สุดเลยเดี๋ยวแล้วก็ออกมา
ไม่มันทำสุดไม่ได้มันไปแรงจังเดี๋ยว
แรงจังเหรออ๋อฮะ
ดูเดี๋ยวส่งทำแรง
อุ้ย
อันนั้นแรงมันไปแรงมันไปอี
อ่า วู้ฮู้ มาตรงนี้เดี๋ยวแล้วขับไปเลี้ยวไปหาพ่อ
ต้องไป มันต้องเป็นโซฟา
Hörru Filip. Nu kommer bilen gå sönder, då är det kört sen.